สวัสดีตอนเช้าจ้าทุกคนกาแฟกาแฟ เดี๋ยวแอดการจะพาไปเดินอ่าวงวงเวียนยี่สิบสองเนาะตอนเช้าวันคลิปนี้แอดการมีโอกาสได้มาพักแถวหัวลำโพงนะคะทุกคนก็เลยเดินมาเที่ยวตรงนี้ได้เพราะว่าแอดการมาทำธุระจะมาจองตั๋วที่หัวลำโพงก็เลยตื่นมาเช้าๆมาออกกำลังกายมาเจอสวนนี้จ้า วงเวียนยี่สิบสองนะคะ กลางคืนก็คึกคักนะคะ แต่กลางวันนี่สวยมากเลยค่ะทุกคน แดดอ่อนๆมาชมกันเลยจ้า มีคนมาเดินออกกำลังกายด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เจ็ดโมงกว่าๆจ้าทุกคน แดดอ่อนๆนะคะทุกคนสวยมาก ตรงนี้วงเวียนยี่สิบสองนะคะ อยู่ใกล้กับเยาวราช ใกล้กับเดินไปถึงเดินไปตรงไหนก็ได้นะคะ เยาวราชสำเพ็ง โบเบก็ใกล้นะคะ แอดการเคยเดินนะคะ สวยมากเลยค่ะ น้ำพุ ดอกไม้ก็สวยนะคะทุกคน เดี๋ยวแอดการอ่าถ่ายคลิปตรงนี้แล้วเดี๋ยวแอดการจะไปต่อที่หัวลำโพงนะคะทุกคน เพราะวันนี้แอดการจะมาจองตั๋วไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็เลยมาหาโรงแรมพักใกล้ๆแถวหัวลำโพงก็คือโรงแรมของเพื่อนของแอนเดรียนั่นเองนะคะทุกคน แอดการมาพักบ่อยจ้าโรงแรมนี้แต่ว่าไม่เคยมาตรงนี้สักทีเลยวันนี้พาโอกาสพาเพื่อนๆมาดูนกสิทุกคนจ้า
โอ้โฮ เยอะมากเลยทุกคน
นกเยอะมาก
ดูดิ
ไม่กลัวคนเลยนะคะทุกคน
มันน่ารักด้วยนะ
มีคนให้อาหารนะคะ
อืม
ตัวอ้วนๆทั้งนั้นเลยทุกคนน้ำพุเปิดตอนเช้าๆสวยมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนไม่มีคนออกกำลังกายเท่าไหร่นะคะ มีอยู่สองสามคนเอง บรรยากาศก็ดีดีนะ ตอนเช้าๆนะทุกคน แดดดูสิ แดดสวย ดอกไม้สวย นี่คนให้อาหารนก นกเยอะมาก แกเป็นพ่อค้าอยู่แถวนี้ค่ะขายก๋วยเตี๋ยวอร่อยด้วยแดดอ่อนๆ
เป็นไงสวยไหม?
พาเดินเดี๋ยวจะ จะส่องรถ รถเมล์ให้ดูนะคะทุกคน มีรถเมล์ผ่านด้วยนะคะทุกคน วงเวียนยี่สิบสองนะคะ ดู สวยไหม แต่ชื่อสวนก็ชื่อว่าอะไรนะ อ่า สวนสิบห้านาทีเนาะ แต่ว่าความจริงแล้วคือวงเวียนยี่สิบสองนั่นเองนะคะทุกคน ประวัติอันยาวนานแถวนี้นะคะ แอดการไม่รู้นะทุกคน แต่ว่าเพื่อนมาเปิด อ่า เพื่อนมีโรงแรมอยู่ที่นี่นะคะทุกคนก็เลยได้มีโอกาสมาพักที่โรงแรมเพื่อนก็มีโอกาสได้มาเที่ยวเยาวราช มาหาของกินอร่อยๆ มาครั้งนี้ก็กำลังกินเจกันนะคะทุกคน เยาวราชของอร่อย ช่วงนี้เยาวราชเทศกาลกินเจจ้าทุกคน เมื่อคืนแอดการก็ไปเยาวราชมา ไปเดินตอนกลางคืนนะทุกคน ของกินเยอะ ของกินอร่อย ไม่ไกลจากตรงนี้นะคะ เยาวราชนะคะ ไม่ไกลจากตรงนี้ เดินไปได้เลย แป๊บเดียวถึง พาชมบรรยากาศกรุงเทพตอนเช้าๆค่ะทุกคน ไม่มีรถเลยทุกคน เจ็ดโมงกว่าๆมีแต่รถเมล์วิ่งนะ เห็นรถเมล์แอดการนึกถึงสมัยแอดการทำงานเนาะ แอดการตื่นแต่เช้านั่งรถเมล์ไปทำงาน รถเมล์ก็จะวิ่งเร็วมาก เพราะว่าตอนเช้าๆรถจะไม่ติดเอาละจ้า คลิปนี้แอดการก็ขอจบก่อนนะคะ ตุ๊กตุ๊กก็มี รถเมล์ก็มา เอาละจ้า แอดการก็จะเข้าที่พักแล้ว เดี๋ยวจะไป อ่า ไปหัวลำโพงต่อ คลิปนี้แอดการก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแอดการจะพาไปเที่ยวไหน วันนี้พามาเดินออกกำลังกายตอนเช้าๆนะคะ ที่สวน